สวัสดีครับอาเจียง Channel นะครับสวัสดีกล้องสวัสดีครับ
อาเจีย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เรามากินอะไรครับ
ยำแซลมอน
ไม่ใช่ยำลูกอันนี้เป็น ตำถั่ว
ตำถั่วแซลมอน
แซลมอนนะครับผม อ่ะ
เดี๋ยวเรามากินกันเลย
อร่อยไม่อร่อยนะครับ พร้อมกับนี่ฮะ
นั่นไง
อุ้ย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 
ว่าแล้ว
หกหมดเลย เอาใส่ไหมใส่ไหม ไปเลย
ว่าแล้วว่าแล้ว
<laughs> ไปนู่นเลยโอ้ย เจ็ดเอา
ว่าแล้วมันต้องเกิดเรื่องนี้ก่อน
ไปเลยหกหมดเลย
อดกินครับอดกิน
กินเลย อ่ะกินต่อกินต่อ กินต่อเดี๋ยวให้แม่เขา
เมื่อกี้เกิดเหตุฉุกเฉิน
เหตุฉุกเฉินครับผมเปียกหมดเลยครับ อ่ะ กินดูซิอร่อยป่ะ
แซ่บๆนัวๆ
แซ่บๆนัวๆฮะ
อร่อยๆ
อร่อยอร่อย อร่อยมากเลย
กินกันเลย
กินกันเลยครับ
ไม่ได้มืออ่ะทุกคน
ช้อนก็ได้ไม่ต้องฟูดีขนาดนั้นลูก
ทำไมประเทศญี่ปุ่นมาเลเซียอะไร
มาเดี๋ยว พ่อจะกินคำใหญ่ให้ดู ให้เด็กๆเขากินก่อน
โอ๊ย
เผ็ดละไม่เผ็ดหรอก
ชื่อตรงไหน กินอันนี้ไม่เป็น แซลมอนไม่เป็น
โอ้มันมีไข่เค็มด้วยเอาไข่เค็ม
เออแขกเค็มมาด้วย
ฮะ
อะไร อุ๊ย ตากล้องกินตากล้องกิน
มันเป็นแบบนี้ คำใหญ่ๆมะเขือเทศ มากินมะเขือเทศ
ตากล้องกินด้วย
มะเขือเทศมันอร่อยมาก
เด้อพี่น้องพี่น้องทั้งหลาย
อร่อยมาก แม่ไข่เค็มละ ไข่เค็มครับไข่เค็ม
มีแม่มาด้วย รับเชิญใครบางคนด้วยครับ ไปแล้ว จริงๆแม่ผมยาวไม่ใช่เหรอ แม่ตัดหรือไง แม่ตัดยิ่งสวย ถ้าแม่ไม่ตัดยิ่งผมหยอง
อร่อยมากครับผม ตำถั่วแซลมอนไข่เค็ม ได้กินต่อ
แซ่บ
กินแล้ว
อะไร
พี่น้องทั้งหลาย เด้อ
ช้อนเลยลูกเอ้ย ไม่ต้องเจ๊กขนาดนั้นหรอกโอ้ อะไรเนาะ
และ
อุบัติเหตุเรื่องโคก
และแล้ว น้องครับเมื่อกี้เกิดเหตุแล้วครับ
โอ้ ย อุบัติเหตุ2 ครั้งแล้วครับ
เพราะโคก
เมื่อกี้โคกก็สองครั้งนะครับตอนนี้ก็เอาอีกแล้ว
เอาน้ำมานั้นเลยน้ำเดี๋ยวมันจะเหนียวอีก เทน้ำเลยเดี๋ยวมันเหนียว
พี่น้อง พี่น้องเอ้ยพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้องจะด่าไหมเนี่ย
โอเคครับผมวันนี้ อร่อยครับผม
และเกิดอุบัติเหตุนิดนึง
ฝีมือแม่บ้านครับฝีมือคุณแม่
คุณแม่นะครับตอนนี้คุณแม่ทำแล้วก็คุณพ่อทำนะครับ
คุณแม่ ครับ <laughs> คุณแม่ทำกับพ่อทำ ก็หกสกปรกไปครับวันนี้อ่ะเสร็จแล้ว
เอาน้ำโค้กไปถู
วันนี้อะไรนะวันนี้ตำอะไรนะตำถั่ว
อย่าพึ่งนะครับ ตำแซลมอนไข่เค็ม
ตำถั่วแซลมอน
ตำถั่วแซลมอนไข่เค็มเนาะ อร่อยไหมครับ
อร่อยเอาอย่าพึ่งนะครับมีคนแปลกคนหนึ่งเอาน้ำโค้กไปถูบ้านครับ
น้ำพกถูบ้านมา <laughs> โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับช่องอาเจียง Channel แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับคลิปนี้
เจียงแต่แน่
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ นะครับกำลังอร่อยนะโอเคจัดไป โอเคอร่อยมากครับผม